สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับ อี พี นี้จะพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมในย่านจังหวัดนนทบุรีกันค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่า d condo รัตนาธิเบศร์ค่ะโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ในทำเลเศรษฐกิจเลยละค่ะเพราะเดินทางก็สะดวกสบายอยู่ใกล้ทั้งศูนย์การค้าและก็รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว การเดินทางมายังโครงการคุณผู้ชมสามารถเดินทางผ่านถนนราชพฤกษ์และถนนรัตนาธิเบศร์ได้ค่ะ รวมถึงเดินทางผ่านทาง เอ็ม อาร์ ที สถานีไทรม้าค่ะ และโครงการนะคะก็ยังอยู่ใกล้นะกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลและเอสพลานาดรัตนาธิเบศร์ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะภายในโครงการก็ครบครันไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพื้นที่ส่วนกลางฟิตเนสสระว่ายน้ำ สวนหย่อมและสนามเด็กเล่น ที่จะคอยให้บริการลูกบ้านสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะอยากได้คอนโดมิเนียมนะคะที่อยู่ในทำเลดีค่ะและก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้ที่นี่นะคะคือคำตอบเลยละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วตามยิ้มมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าทับเจ็ดเก้าเก้า ค่ะห้องนี้อยู่ที่อาคารดีนะคะชั้นห้าค่ะภายในห้องเนี่ยจะเป็นห้องชุดมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำกับขนาดพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดแปดสี่ ตารางเมตรค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มมาเลยค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะเป็นคอนโดห้องชุดค่ะคุณผู้ชมมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแต่ละห้องนะคะมีการแยกนะคะได้เป็นสัดส่วนเลยทีเดียวค่ะเดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวห้องค่ะจะพบกับบริเวณห้องโถงพื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกได้นะคะกับการวางโซฟาและก็เพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีชั้นวางของหรือว่าตู้โชว์ได้ค่ะ พื้นที่ต่อมาค่ะเป็นบริเวณห้องนอนนะคะมีประตูกระจกบานสไลด์ปิดแยกส่วนของห้องนอนค่ะได้อย่างเป็นส่วนตัวเลยทีเดียวและมีพื้นที่ขนาดกว้างคุณผู้ชมสามารถวางเตียงหกฟุตนะคะยังเหลือพื้นที่สบายๆค่ะให้เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้ค่ะและความพิเศษของห้องนี้นะคะเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ที่สามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวชมวิวสวยๆบริเวณชั้นห้าของคอนโดมิเนียมได้ด้วยค่ะ และสำหรับคอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะมี หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ มีสุขภัณฑ์นะคะในการใช้งานครบครันเลยค่ะ และมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ พื้นที่ถัดมานะคะจะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ พื้นที่นี้มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัว top และก็ซิงค์ล้างจานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้า ไว้สำหรับทำอาหารแล้วก็ทำครัวได้เลย และคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นนะคะ เพราะบริเวณห้องครัวค่ะ เป็นพื้นที่เชื่อมต่อไปยังระเบียงค่ะ มีประตูกระจกบานสไลด์ สามารถที่จะเปิดไปยังระเบียงด้านนอกนะคะของตัวห้องค่ะ ซึ่งพื้นที่ระเบียงค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะตั้งเครื่องซักผ้านะคะ ไว้เป็นมุมซักล้างก็ได้ แล้วก็เป็นมุมตากผ้าก็ดีค่ะ หรือจะเปิดรับลมชมวิวทิวทัศน์สวยๆก็ได้เช่นกันค่ะ
การเดินทางไปยัง d condo รัตนาธิเบศร์ เริ่มต้นที่หน้าศูนย์ราชการนนทบุรี ขับตรงไปทางสะพานพระนั่งเกล้า ห้า กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ถูกใจกันไหมล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับคอนโดค่ะ ที่อยู่ใจกลางเมืองและก็เดินทางสะดวกสบายที่นี่ กับโครงการ d condo รัตนาธิเบศร์ค่ะสำหรับท่านไหนอยากเป็นเจ้าของห้องหรืออยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยให้คำแนะนำและยังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ทั้งกรุงเทพปริมณฑลและก็ต่างจังหวัด ท่านไหนที่สนใจนะคะ จะเป็นคอนโดมิเนียมเองหรือจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ก็สามารถที่จะพิมพ์มาบอกเราได้เลยค่ะ จะพาไปชมแน่นอนใน อี พี ถัดไป แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ